วันนี้ไลฟ์สด ตรงเวลานะเป๊ะเลย ผมนัดทุกคนไว้สองทุ่มเนาะสองทุ่มจริงนะครับเป๊ะเลยนะวันนี้ <laughs> บ่ขาดบ่เกินกินข้าวแล้วพอดี กำลังจะนอนเลย นะครับกำลังจะนอนเลยนี่ใส่ชุดนอนจะนอนแล้วเนี่ย นะครับอ่ายังไงก็เข้ามานะครับอ่าสุขสันต์วันคริสต์มาสจ้ะ อ่ะสุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับทุกคนจ๋านะครับเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับขอให้ เอฟ ซี หรือลูกเพจทุกคนนะครับ นะมันมันเฮงๆรัฐบาลงวดนี้นะครับต้องเป็นของเฮาพี่น้องนะครับรัฐบาลงวด วันที่สามสิบธันวานะครับรัฐบาลงวดวันที่สามสิบธันวานะครับก่อนเริ่มปีใหม่นะก็ขอให้งวดนี้นะครับเฮงๆปังๆร่ำรวยพี่น้องนะครับเนาะเมื่อนี้เป็นมือคริสต์มาสนะครับอืมคันขอพรได้ผมก็อยากขอพร ให้สามตัวแตก นะครับให้สามตัวแตกปังๆเฮงๆไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับเหมือนกับปีก่อนนะครับ <laughs> ปีก่อนทำแตกมาแล้วนะครับสามตัวตรงถ้า ถ้าทุกคนจำได้นะ หกสองแปดนะครับสามตัวตรงพี่น้องนะครับปีนี้ก็อยากให้เกิด ปาฏิหาริย์อีกเนาะ ก็ว่าได้นะครับปาฏิหาริย์ขอให้เพิ่นสุขใสนะครับเออสุขใสดันไซซะนะครับเลขสามตัวในมือนี้นะครับขอให้ไปโพในรัฐบาลสามตัว วันที่สามสิบธันวาคม สองห้าหกสี่นะครับเนาะ อ่าใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ มาทันพอดี <coughs> ครับ อ่ามามามาพี่น้องนะครับต่อเลยแบบนี้ สามตัวนะครับสามตัวรัฐบาล สามตัวรัฐบาลแนวทางประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับ สนใจครีมหรือสนใจสบู่นะครับพิมพ์คำว่าสนใจขึ้นมาเลยนะ แล้วขออนุญาตนะครับขออนุญาตให้แอดมินทักแชทนะ จบจากไลฟ์สดนี้นะครับแอดมินขออนุญาตทักแชททุกคนนะครับ นะ <coughs> อ่ะสามตัวรัฐบาลแนวทางประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่ นะครับ อ่าคุณคุณนงรักนะครับคุณ คุณภาวันสนใจจ้ะคุณสมบูรณ์สนใจนะครับสนใจทั้งสามชิ้นเลยค่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวแอดมินทักแชทไปแล้วกันเนาะ อ่าสำหรับเลขสามตัวนะครับคู่นะผมจะค่อยๆเปิดไปนะครับทีละตัวทีละตัวแล้วกันเนาะ อ่าทีละตัวทีละตัวแล้วกันนะครับเลขตัวแรกจ้ะ เลขตัวแรกนะครับปลายออกมากกว่าหูแล้วพี่น้อง นะเห็นหัวก็รู้แล้วนะบางคนนะ <laughs> เห็นหัวก็หูแล้วว่าเลขตัวใดนะครับอ่ะฝากไว้แล้วกันเนาะ นะครับชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะครับพิจารณาดูอีกรอบนะสำหรับเลขสามตัว นะครับเลขสามตัวนี้นะครับตัดเล่นก็ได้หรือเล่นสามตัวเลยก็ดีนะครับ แนวทางสามตัวนี้จะไปเจอกันอีกรอบนะอยู่ในเลขซองครับ ขันมาเมื่อนี้ฟ้าวซื้อไปโหลด <laughs> กระเดียนเมื่อนี้ฟ้าวซื้อไปโหลดนะครับ <laughs> นะเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิบอท่านเขา ผมเชื่อนะว่าเลขสามตัวนี้มันมันอาจจะดังอยู่นะ มันสิดังอยู่ นะครับ เพราะว่ามันมีคู่ที่ดังอยู่อยู่ในนี้แหละ นะครับ อ่าสนใจพิมพ์ขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวแอดมินทักแชทเด้อนะครับคุณสุนีสนใจจ้า ขอตังรับปีใหม่หน่อยค่ะครับผมนะอวยพรให้ทุกคนครับนะผมอวยพรให้ทุกคนเลย นะครับซื้อตัวซื้อตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนพี่น้อง นะครับเนาะอวยพรให้ เอฟ ซี นะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับแล้วก็ลูกเพจนะครับนะ อ่าแม่แม่ทุกคนนำนะครับ อ่ะตัวแรกนะครับเป็นเลขเจ็ดจ้ะ ตัวแรกเป็นเลขเจ็ดนะครับสำหรับใครที่ไม่ทันแนวทางรัฐบาลก่อนหน้านี้ก็สามารถพิมพ์ขึ้นมาได้นะครับ อ่ะเจ็ด ต่อไปครับเจ็ดอะไรเอ่ย เจ็ดหยังพี่น้อง เจ็ดหยัง เจ็ด สามสามเจ็ด อ่ะย้ำว่าเป็นแนวทางสามตัวนะ บางคนเห็นสองตัวก็ไปแล้วนะครับอ่ะย้ำว่าเป็นแนวทางสามตัวนะ ย้ำว่าเป็นแนวทางสามตัวนะครับเฮงเฮงปังปังเด้อครับผม เก้าอี้แล้วค่ะสำหรับท่านใดที่แชร์แล้วนะครับพิมพ์เก้าอี้ขึ้นมานะแชร์สามแชร์พิมพ์เก้าอี้สามตัว แชร์หนึ่งแชร์พิมพ์เก้าอี้มาหนึ่งตัวนะครับนะ อ่ะใครแชร์ครบสามแชร์ก็ขอให้เฮงเฮงปังปังร่ำรวยเด้อ นะครับผู้ใดแชร์ได้อ่าได้แชร์หนึ่งก็บ่เป็นหยังนะครับรวยคือกัน นะครับ อ่า สาธุจ้านะครับอ่าคุณติ๋มนะครับยินดีต้อนรับครับ <laughs> เจ็ดสามสามเจ็ดนะครับถ้าเราตัดเล่นคู่หน้านะ ถ้าเราตัดเล่น สองตัวคู่หน้า เจ็ดสามสามเจ็ดดังบอ ดังบอพี่น้อง ปลายทางมีครับคุณวันดีมีครับนะปลายทางก็มีครับใครสนใจสั่งครีมสบู่ นะครับนะเซรั่มก็ ลองถามแอดมินเบิงก็ได้นะครับเซรั่มมีขายคือกัน นะ สนใจทั้งสามเช็ดเลยค่ะนะครับ ครับผม อ่าสำหรับท่านใดนะครับสนใจเข้ากลุ่มนะ ผู้ใดสนใจเข้ากลุ่มฟรีเด้อพี่น้องนะครับย้ำว่าฟรีนะ นะจิ้มสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับกลุ่มฟรีนะครับว่ามีค่าใช้จ่าย อ่ะตัวต่อไปนะครับมารุ้นกันว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสาม เก้านะครับเจ็ดสามเก้าจ้ะ เจ็ดสามเก้า อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทั้งที่ผู้ ทั้งผู้ที่เพิ่งเข้ามานะครับนะสวัสดีทุกคนเลยจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าเจ็ดสามเก้าจ้ะเจ็ดสามเก้า มักบอ จะดังก็ตอนนี้แหละ <laughs> มันไม่ดังหรอกนะครับอืมบ่ดังดอก เจ็ดสามเก้าจ้ะเจ็ดสามเก้า มักบอ ชอบหรือไม่ครับชอบหรือไม่ทุกคน เจ็ดสามเก้านะครับสามตัวรัฐบาล แนวทางประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับเจ็ดสามเก้าตัดเล่นคู่หน้านะครับเจ็ดสามสามเจ็ดตัดเล่นคู่ท้ายนะครับสามเก้าเก้าสามตัดเล่นคู่สุดท้ายอันคู่คู่นี่นาสีดัง คู่นี่นาสีดังอยู่ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะใครเล่นได้ก็ไปเล่นนะแต่ผมอ่ะผมได้แล้ว <laughs> ผมพอแล้วผมได้แล้วนะ ได้แล้วนะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสำหรับผมผมได้แล้ว สำหรับทุกคนนะครับลองไปหาดูนะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับใครชอบลองไปหาดูแต่ถ้าไม่ชอบนะครับสามเก้าเก้าสามคู่นี้ถือว่าเด็ดเหมือนกัน เจ็ดสามสามเจ็ดเด็ดคือกันพี่น้องนะครับตัดเล่นได้ตัดไปเลยนะครับ นับหนึ่งถึงห้าแคปไว้แล้วพิมพ์คำว่า ปังๆขึ้นมาอ่า แคปแล้วพิมพ์คำว่าปังขึ้นมาครับ <coughs> นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้า โอเคครับ แคปไปเลยนะแคปไปเลย สวยไหม นะงามบ่งามบ่ <laughs> ชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะครับพิจารณาดูอีกรอบเด้อ ชอบสามเก้ามากค่ะนะครับโอ้ยพี่น้อง บอกเลยนะครับเรียกว่าเป็นแต่ดังก็ดัง สามคือแปดนะครับ เจ็ดแปดเก้าวู้ เลขเรียงเลยนะ ครับ กระดิ่งดังสามตัวแตกสาธุ อ่ะ สำหรับใครที่สนใจนะครับสั่งได้เด้อนะครับครีม เอ็ม เอส ตัวนี้นะแนะนำ แนะนำเป็นพิเศษพี่น้องนะครับเพราะว่ามัน มันช่วยบำรุงได้จริงๆนะนะครับผิวแห้งนะผิวแห้งผิว อ่าผิวแห้งผิวดำนะครับ นะผิวไม่กระจ่างใสนะครับอ่า ใส่ตัวนี้ไปพี่น้องนะครับ บอกก่อนนะตัวนี้นะครับเป็นออร์แกนิกแท้จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะใช้แล้วนะครับบ่มีแพ้บ่มีอาการแพ้อิหยังนะครับใครใช้ก็ได้นี่นะครับนะผู้ใดใส่ก็ได้ <coughs> ปังปังปังมักเจ็ดสามครับผม นะลองตามดูครับสำหรับท่านใดอยากเข้ากลุ่มรับแนวทาง สายด่วนรัฐบาล จิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ เข้าฟรี เข้าได้ทุกคนนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้ จิ้มลิงก์แล้วเข้าไปเลยครับ